อันนี้ก็จะเป็นการเบิ้ลนะครับเบิ้ลให้เด็กมันเบิ้ลนะครับพอปั้มเสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้เบิ้ลต่อนะครับ เองไปยืนใกล้ๆตรงนู้นไปยืนใกล้ๆนู่นเวลาเพื่อนออกมาปุ๊บเองจะได้เบิ้ลต่อดูเขาเบิ้ล ดูน้ำหนักแข้งของเขาเนี่ย เห็นไหม น้ำหนักแข้งเขาจะเสมอกัน โอเคนะเห็นไหม อ้าวเองทำไม่ได้เหมือนเขานะ
เห็นว่าใหม่มันที่เบิ้ล20เดียวบ่อยว่าได้ดอกตัวละ 10 20 มันได้ดอก
ได้เอา 10 อันนี้มวยใหม่นะครับมวยใหม่อันนี้ชกสองหนเอง นะครับ ก็หัดมวยใหม่หัดซ้อมนะครับต้นกล้านะครับนี่ต้นกล้าของเรา อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เป็นนะครับอันนี้ยังใหม่อยู่อ้าวเร็วเร็วเข้าต่อเลย ให้แน่น ปังปังปังดีดมือนะมือเนี่ยกับ มืออยู่ที่หูมืออยู่ที่หู ดีมาก เห็นไหมครับนี่คือการเบิ้ลนะพอปั้มเสร็จแล้วผมก็จะให้เบิ้ลนะครับแล้วก็จะตีกระสอบทีหลังนะ ตีหน้าเองจะเบาไปหน่อยนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพียวเอาเร็ว ตอนนี้มันเด็กๆมันใหม่ๆแล้วก็ ซ้อมก็ยังไม่เต็มที่นะครับเรื่องก็เด็กใหม่อยู่นะครับก็ มันยังไม่แก่งพอนะครับ เนี่ยมวยใหม่คำว่าใหม่เดี๋ยวมันก็เก่าครับไม่มีใครที่ใหม่แล้วพอใหม่แล้วมันเดี๋ยวมันก็เก่าเองนะครับ เบิ้ลอันนี้มวยใหม่แฮกแรงๆกว่านี้หน่อยเน้นไอ้ตีนหน้าของเองน่ะตีนหน้าเนี่ยตีนหน้าตีหลังหน่อยไหมเร็ว ตีนหน้าก่อน นะครับ
มือดีขึ้นไปมือบ่ดีอ่ะ
มือเด็ดที่หูมือเนี่ยมือด้าน
มือดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมือบ่ดีอ่ะ
ฝามือเนี่ย มือเนี่ยเองต้องลองเหน็บที่หูเวลาเตะขึ้นไปน่ะ ดีมาก นั่น
ดีไหนดีหวย มือที่ยากอยู่ไปแล้วตีมกำก็หนีขึ้นนี่ขึ้นขึ้นหัว
ดี ซ้ายขวาน่ะมือจะเหน็บที่หูพอเตะซ้ายก็เอามือเหน็บที่หูนั่นมือขวาก็เหน็บที่หู ดีมาก ดีดีเร็วเร็ว เหน็บที่หูเหน็บที่หู มือเหน็บที่หูนั่นนั่น ดีนั่น ตามองเป้าหมายจุดหมายของมันน่ะของมันก็คือตีนหน้าตีนหลังเรานั่นเองตามองที่เป้านะอ้าวเริ่ม เป้าหมายนะบังคับขาเข้าไปหาเป้าหมายดีมาก ดีมาก
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะดีแต่พอดีขึ้น
ดีดปัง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 เหมือนกับถีบจักรเขาเรียกถีบจักรไอ้หนูถีบจักรมันเคยได้ยินไหม นั่นแหละ มือเนี่ยปัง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 เนี่ยดี
บ่บิดจะโห เตะขึ้นเดี๋ยวขึ้นซื่อ
ให้มันแน่นกว่านี้หน่อยมันยังไม่สวยพอ ต้องพัฒนาอีกนิดนึงนะ ดีดที่หู ออกเสียง ออกเสียงด้วย ดีเร็วเร็วนั่นนั่นนั่น
ยินดียินดี
บังคับขาเข้าไปหาที่เป้าหมายตามองที่เป้าหมายที่เป้าดี นั่นดี สวยนั่น
ใจเดี๋ยว
เร็ว ออกที่หน้าตามองตามองเป้าหมายอย่านั่นละ มือเนี่ยดีดปัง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 ขึ้นเลย มันเป็นการสมดุลนั่นละออกไป เด เร็ว
เอา
แน่นขึ้นแน่นขึ้น แรงขึ้นแรงขึ้น เนี่ย <coughs> อ้าวดีดีก็ยังดีนั่นละ
เร็ว
<coughs> แน่นๆกว่านี้หน่อยตีหน้านะ เร็ว
ประจำเลยนะประจำมือบ่ดีหัวขึ้น
เดี๋ยว
เอา ไปเลย ตามลงตามลงเตีย เร็ว เล่นดีๆเล่นดีๆ เร็ว
เร็วเร็วเหลือกี่ชุดแล้วเนี่ย
สี่ชุดเร็ว
<coughs> เร็ว ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะสมาชิกนี่การเบิ้ลเป้านะขึ้นมาเนี่ย
หายใจระบบหายใจ
เด็กๆเนี่ยก็ซ้อมยังไม่แก่งพอเพิ่งซ้อมได้ไม่ <coughs> ซ้อมได้ไม่3 วันนะครับเด็กเพิ่งซ้อมได้3 วัน เด็กเพิ่งซ้อมได้3 วันนะครับก็ยังไม่เก่งพอนะครับถ้าเก่งๆแล้วนั่นก็คือมวยเงินแสนนะครับอันนี้เรามาดูมวยที่ใหม่ๆอยู่นะครับเห็นไหมครับยังใหม่อยู่นะครับถ้าเก่าแล้วจะแกร่งกว่านี้นะครับก็ติดตามกันต่อไปว่ามวยของเจ้าเลิศนิมิตนั้น
เลือดไปเลี้ยงเลือดเลี้ยงเต็มตีหน่อย
จะแกร่งหรือไม่นะครับ <coughs> ก็ทำทุกวัน
ว่าใครยิงขึ้นมีตีได้ด้วยใครยิงว่าใครยิงขึ้น
ทำทุกวันนะครับทำทุกวัน
ตีว่าใครยิงขึ้น
แล้วมันก็จะเกิดความแข็งแกร่งขึ้นมานะครับก็คือการซ้อมมวยนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาคุยกันการเบิ้ลนั่นเองนะครับ
เร็ว
<coughs> เห็นไหมครับ นะครับเด็กเพิ่งซ้อมได้3 วันนะครับ
เอา
ก็ยังไม่เหนียวแน่นพอนะครับ
เร็ว ระบบหายใจระบบหายใจระบบหายใจ
<coughs> แล้ว
เยอะขึ้นตีนะ
ดีมากดีมากเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้นดีมาก
ย่อลงย่อลงขยิงขึ้นนะเวลาตียืดขึ้นนะ
อ้าว
ยืดขึ้น มันยืดขึ้นนะตี มันยืดขึ้นมันยืดติดมันยืดติดยังไง ติดไว้อ่ะ
อ้าวจุดสุดท้ายแล้วเร็ว
เร็ว
สุดท้ายแล้ว
มือคนพิการดีป่ะ
เร็ว เนี่ยนะครับมวยเนี่ยกว่าจะเก่งได้นะสมาชิกผมจะพูดให้ฟังนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะกว่ามวยจะเก่งขึ้นมาได้เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยทำการฟิตซ้อมกันเนี่ยนานมากนะครับ กว่าจะเป็นมวยกว่าจะออกไปชกให้สมาชิกได้เห็นได้ดูกันนะครับเนี่ยการเบิ้ลการทำมวยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้ยมันไม่ใช่เรื่องหมูหมูไม่เลยนะครับ มวยเนี่ยกว่าจะเก่งได้เนี่ยยากนักนะครับ วันนี้ก็ กราบลามิตรรักแฟนมวยนะครับนี่ครับเลือดนิมิตนะเลือดนิมิตวันนี้เนี่ยนี่ครับเนี่ยครับเลือดนิมิตเพชรสุภาพานเช่นเดิมนะครับก็ยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็กราบลาครับสวัสดีครับ